มาพี่น้องบัดนี้ มื้อนี้บ่าวแดกสิพาพี่น้องก้อยไส้บักเฟืองได้พี่น้องเด้อเห็นบ่ก้อยไส้บักเฟืองครับสามสิบกีบ แซ่บๆเลยพี่น้องเนาะมามาพี่น้องบัดนี้ ถ้าเบิ่งได้พี่น้องว่าสิเฮ็ดกินบ่ได้เฮ็ดให้เบิ่งดอกพี่น้องสิเฮ็ดกินไปเลยเนาะพี่น้องเนาะมาไปตามไปเบิ่ง แซ่บบ่พี่น้อง พอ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 ซิมมึงบ่ เอาซิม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  ซิมพี่น้องเบิ่ง พอ ไปพี่น้องไปนี่ ไป สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาว YouTube ที่เคารพรักทุกๆท่านครับ สุผู้สุคนเด้อพี่น้องทั้งไก่พี่น้องทั้งไก่ต่างประเทศและในประเทศก็ดีเด้อพี่น้องเด้อ มาพบมาพอกันคือเก่าแล้วครับกับบ่าวแดก ในทางช่อง YouTube แดกอย่างเดียวเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้บ่าวแดกสิพามากิน ร้อยเลือด ร้อยเลือดเด้อพี่น้องเด้อ ร้อยเลือด กระเพาะงัว ก็คืออหย่างเขาเอื้นกันพี่น้อง ไม่แม่นผมเอิ้นใส่บักเฟี้ยงพี่น้องใส่สุดมันสุดท้ายครับใส่กระเพาะสุดท้ายมัน โอ้สุดยอดได้มือนี่พี่น้องได้แซ่บได้พ่อน้องผมซีมมาจากบ้านนะครับผมเฮ็ดให้เบิ่ง ผมเฮ็ดอยู่บ้านเลยครับมาเฮ็ด เอ้าอย่าว่าหลายใหญ่ห่าง มื้อนี้มาใส่บริการหมองเก่าแล้วครับทิวทัศน์อันสวยงามผมอันแดดอันแอมแซมเนาะภาษาไทยกะ แดดกำลังดีบ่แดด แอมแซมแหละภาษาลาวว่าไงผมคิดบอกบอกบ่เป็นบ่บ่ถูกด้วยพี่น้องเนาะผักเข้ากับหลายอย่างเลยพี่น้องเด้อ ผักกะหล่ำแหลกับผักกาดผักโอ้หลายอย่างพี่น้องตามภาพตามเบอร์ที่เห็นนี่แหละครับพี่น้อง โอ้อยากพี่น้อง อ้าวขอโทษขออภัยขอด่าน้ำยาคือเก่าแหละครับสไตล์เบ้าแดก เป็นยาด้วยครับบ่แม่นเป็นแนวอื่นเป็นยาบำรุงร่างกาย สมอง เฮ้ยมีหยังอีกเนาะบัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะเอาฝากกินก่อนพี่น้องเพิ่นมาประกาศไม่อยู่วัดเป็นไหม อู้สารคามน้ำบ่ต้องคือเอาครับโอ้ มาครับมาพี่น้องบัดนี้ เอ้าขอโทษขออภัยหมู่เพิ่นบ่กินดิบกินได้เด้อพี่น้องเด้อ ขอโทษขออภัยเพิ่นหลายๆ อันหมู่เพิ่นคอมเมนต์มาบ่ดีครับ บ่ถือสาเพิ่นดอกพี่น้องเอาเอาเอาแต่สิ่งดีๆเข้าในสมองนะพี่น้องเนาะมาพี่น้องบัดนี้ ลุย เปิดพิธี ทำการแสดงกันพี่น้องบัดนี้ ทำเรียก อืม ยับเข้ามาหากันพี่น้องบัดนี้ แซ่บ ก้อยนี่ผมมักตัวพี่น้อง ก้อยกระเพาะ เพาะงัวกระเพาะสุดมัน อืม เพิ่นมาสมมักอโลวัดครับพี่น้องผมว่าผมฝากกินเมื่อกี้ <coughs> ตั้งกล้องแต่ยังแล้วล่ะครับเสียงฮัลโหลเพิ่นนะเมื่อกี้นี่ครับมันก็ฝากกินได้เป็นเริ่ม อาจสิฝากกินจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้ อือ ตอนนี้กินให้เบิ่งเด้อครับเด้อบ่ได้กินให้ด่ากินซ่องนี้กินข้าวกินน้ำให้เบิ่งให้ผู้ใดมักเพิ่นเบิ่งก็เบิ่งผู้บ่มักก็บ่ต้องเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ จะดราม่ากันบ่มักก็เปิด <coughs> ผู้ขอโทษขออภัยพี่น้องข้ามไปเลยพี่น้องกดข้ามไปเลยผู้บ่มักก็ได้ อือ อันข้างฮือนี่มันแซ่บเด้อพี่น้องเด้อ ให้ยำแหลกมันบ่แหลกเลยพี่น้อง บักพริกเอามาโซ่สิพี่น้องกินไม่หรอกมันเผ็ด แต่บางทีแกะลาบกับเผ็ดแล้ว มันมีป่าขี้ริ้วน้ำจักหน่อยหนึ่งครับกับกระแทน้ำหน่อยหนึ่งได้เพียงเด้อ ที่เหลือว่านนี่ล่ะ อืม ให้มาคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ในเพื่อนเด้อกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ให้บ่าวแดกเนี่ยเดี๋ยวตรวจมัน <coughs> แล้วก็อยากบอกเนี่ยว่ามื้อนี้อื่นมื้อนี่เพิ่นเฮ็ดบุญ บุญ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 หยังล่ะบุญเขาไหมครับ ตุ้มเขาไหม เขาเอิ้นหยังล่ะ บุญเขามาตุ่มมาร่วมกันไหมเอาข้าวเปียกข้าวสารหยังมาตุ่มกันบุญเขากี้บ่บุญ เอาบุญนั่นล่ะครับมื้ออื่นมื้อฮื้อเด้อพี่น้องเด้อ มื้ออื่นมื้อฮื้อนี่ล่ะ เพิ่นเฮ็ดบุญเพิ่นว่าเพิ่นเฮ็ดไม้อยู่ครับ ไม้เพิ่นอยู่วัดเพิ่นเฮ็ดไม้เพิ่นซ่อมไม้จังว่าผมฝากกินเดี๋ยวบักรู้สิขึ้นมาทันที บุญตุ้มเขา แม่นล่ะบุญตุ้มเขาพี่น้อง อืม อืม นั่นแหละบัดนี้พี่น้องเอ้ย ผู้ใหญ่บ้านสิประกาศเรียบบัดนี้ โอ้ยผมบ่ฮู้
เทศแหล่เทศเสียง
นั่น
จากคณะเทศเสียงธรรม
มาใหม่พี่น้องมาใหม่เพิ่นสมไม้ครับเมื่อกี้เปิดเพลงกากขึ้นมาเลยครับพระสวดพระเทศน์ขึ้นมาเลยครับพี่น้องเด้อ มาใหม่มาใหม่กินต่อเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ยบ่ว่าเพิ่นน่ะพี่น้องเพิ่นสมไม้ เพิ่นเฮ็ดบุญมื้ออื่นมื้อฮื้อพี่น้องบุญ บุญตุ่มเขาตุ่มน้ำเด้อพี่น้องเนาะมาลุยต่อ อืม แซ่บคือเก่า อืม รถแก่อ้อยวุ่นๆอยู่พี่น้องบ้านผม บ่ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพี่น้องเสียงดังเสียงดังหน่อย อืม ก้อยใส่บักเฟี้ยงเลยพี่น้องเด้อ อันดำๆนี่ก็มีเลยครับสามสิบกีบผมบ่ยำครับมันจะนิดเดียวผมผมไปกินอันอันนี้ก่อน อืม ตัวหนังไว้พี่น้อง เลือดได้หน่อยพูดเลือด หน่อย อืม ขอพวกกันพี่น้องเขาอิ่มแล้ว เนี่ยหมดแตงมันได้กิน อืม บ่เบิดพี่น้องบ่เบิดพอแล้วพี่น้องเนาะ เอาคำสุดท้ายพี่น้อง <coughs> มองเรือก็มีแต่ ผ้าขี้ริ้ว ผ้าขี้ริ้วผมยำเลยมันติดเกี่ยวผม อันม้วนนี่มันบ่ติดเกี่ยวว่าหยังผมดึดเลย ผมไม่มันติดเกี่ยวผมดึดก่อน เอาคำสุดท้ายเนาะพี่น้องเนาะ คำนี้ตาสวดไปเลยคำตาสวดไปเลย อืม สุดยอด อืม บ่เบิดได้ไปหรอกเด้อ อิ่ม <coughs> เอาสำหรับมื้อนี้ก็สิพอสำนี้เนาะพี่น้องเนาะหันกิริยาท่าทางของบ่าวแดกบ่สุภาพก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ ฮักกันแพงกันอย่าถิ่มอย่าป๋าอย่าล่าหลังคือเก่าแหละพี่น้องเด้อ บื้นเฮ็ดหยังสู่หมู่พี่น้องเบิ่งก็ถ้าเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อเอาสำหรับมื้อนี้ก็สิพอสำนี้เนาะพี่น้องเนาะ สวัสดีครับ